ใกล้หมดวิกฤตใช่ไหมครับอยากตั้งตัวได้นะครับอยากมีการงานที่มั่นคงนะที่สำคัญเนี่ยเอกจะบอกเคล็ดลับนิดเดียวก็คือว่าถ้าพี่อยากเอาชนะในอาชีพตัวเองนะครับดวงพี่เนี่ยต้องเอาชนะคู่แข่งได้หรือว่าพูดง่ายๆก็คือต้องมีบารมีเหนือคู่แข่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอกก็เลยแนะนำชุดตั้งตัวให้พี่นะครับที่มาของชื่อชุดนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยก็คือหลายท่านบูชาแล้วตั้งตัวได้จริงๆนะครับซึ่งในชุดหนึ่งเลยเนี่ยจะมีพญาครุฑยุดนาคองค์นี้นะครับชื่อรุ่นว่าอุดมความสุขนะครับพุทธคุณเนี่ยจะช่วยเสริมบารมีให้กับตัวผู้บูชานะครับแล้วก็พญาครุฑเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์มงคลนะครับในนวนิยายที่มีอำนาจสูงที่สุดแล้วนะครับเนื่องจากได้ดื่มน้ำอมฤตจากพระนารายณ์นะครับแล้วก็ถ้าพี่สังเกตดีๆไม่ว่าจะเป็นธนบัตรเป็นโฉนดเป็นเอกสารราชการเนี่ยจะมีพญาครุฑอยู่ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเขาเป็น สัตว์มงคลที่ปกป้องคุ้มครองทรัพย์สินทรัพย์สมบัติทั้งหมดนะครับใครที่มีบูชาไว้ติดตัวเนี่ยหนึ่งเลยทรัพย์สินพี่จะเพิ่มพูนนะครับสองเลยเนี่ยเงินจะไหลเข้าแล้วไม่ไหลออกนะครับคล้ายๆกับปีเสียแต่ว่าข้อดีของพญาครุฑก็คือจะช่วยป้องกันคุณไสยมนต์ดำภัยอันตรายทั้งหลายที่จะเข้ามานะครับจะแพ้ภัยตัวเองทั้งหมดนะครับนี่คือสิ่งที่เอกแนะนำอยากให้พี่บูชานะครับแล้วก็ในชุดตั้งตัวจะมีอีกหนึ่งรุ่นซึ่งสำคัญมากๆก็คือจะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับชื่อรุ่นว่าร่ำรวยทรัพย์นะครับซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะทราบอยู่แล้วนะว่าพระพิฆเนศท่านขึ้นชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าบูชาเอกแนะนำให้บูชาคู่กันนะครับเสริมอำนาจบารมีนะครับหน้าที่การงานพองานดีเสร็จปุ๊บทุกคำอธิษฐานพี่นะครับจะสำเร็จได้ไม่ยากนะครับแล้วก็จะตั้งตัวได้สมชื่อรุ่นแน่นอนอันนี้เอกยืนยันนะครับแล้วก็ความพิเศษเฉพาะเดือนนี้นะครับหรือว่าจนกว่าจะหมดนะครับเอกลดราคาให้พี่พิเศษที่สุดก็คือจากราคา 3,898 บาทนะครับเหลือ 999 บาทนะครับได้2องค์นี้เลยนะครับก็ใครที่อยากตั้งตัวหลังจากจบวิกฤตนะครับเอกแนะนำให้พี่บูชาชุดนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม